พี่หนุ่มคะเป็นยังไงบ้างกับพี่พีเควันนี้ได้เห็นพี่พีเคกลับเข้าสู่หน้าที่พิธีกรอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ก็พี่ก็ดีใจนะครับก็ อยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบเขาเรียกอะไรจบลงด้วยดีนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวก็เป็นกำลังใจให้น้องชายแล้วก็ไม่ใช่แค่น้องชายแล้วก็ทุกๆคน
ก่อนหน้านี้พี่พีเคพูดตลอดเลยว่าพี่หนุ่มเนี่ยก็คือมาให้กำลังใจตลอดอย่างงานเมื่อวานก็ไปอย่างวันนี้ก็มาให้กำลังใจ
ครับ ครับครับก็มาเป็นกำลังใจให้น้องๆให้น้องเขาด้วยนะครับแล้วก็ บอกให้เขามีสติเขาดีขึ้นมากแล้วก็ยังไงก็ ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับฝากน้องชาย
ตอนที่พี่พีเคสุดอะค่ะเขาอาการหนักขนาดไหนครับพี่พอมีดราม่าตอนแรกๆ
เขาก็ตอนแรกๆเขาก็ค่อนข้างดิ่งนะครับแต่ว่าพอยิ่งวันก็ยิ่งดีขึ้นตอนนี้ก็รู้สึกเขาแข็งแรงขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาอะครับ
อย่างที่ผ่านมาพี่พีเคค่อนข้างที่จะเจอดราม่าถาโถมเลยทีเดียวอย่างทางครอบครัวหรือว่าตัวพี่หนุ่มเอง
ครับ
ให้กำลังใจหรือว่าเคียงข้างเขายังไงบ้าง
ตัวพี่เนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากก็คือเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ก็จะบอกเขาก็เหมือนกับที่เคยพูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ผ่านมาก็ผ่านไปนะครับแล้วเราก็ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือจิตที่เมตตาอันนี้เรื่องจริงนะครับเมตตาเท่านั้นที่จะคุ้มครองทุกอย่าง แล้วเราก็ เมตตาเท่านั้นก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนี่เรื่องจริง
พี่หนุ่มด้วยหรือเปล่าคะที่พาพี่พีเคไปหาหลวงพี่อุเทนที่วัดท่าไม้แล้วก็มีการ
อ๋อก็คือเสริมสิริมงคลนะครับเพราะว่าเห็น ที่วัดนี้พี่ตอนแรกพี่ไปก็คิดว่าเป็นแบบพุทธพาณิชย์พอได้ไปเสร็จปุ๊บพอได้เห็นมีความรู้สึกว่า เออรู้สึกศรัทธารู้สึกเมตตาก็คือเหมือนกับให้มีพลังดีๆเข้ามาอะไรเงี้ยครับครับ
ก็เลยพาพี่พีเคไปที่วัดใช่ไหมครับหลวงพี่อุเทน
ใช่ใช่ครับใช่
จริงจริงๆตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกไหนครับพี่หนุ่มที่แบบมีการพาเขาไปพี่เค
อยากให้พี่อยากให้เขามีจิตใจที่เข้มแข็งอยากให้ดีขึ้นอยากให้เขาเรียกอะไรล่ะอยากให้มีจิตที่ เข้มแข็งแล้วก็มีพลังในการดำเนินชีวิต
อย่างที่พี่เคให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ค่ะพี่เคบอกว่าอุ๊ยที่บ้านอาจจะคิดว่าเราโดนของหรือเปล่าก็เลยพาเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็อันนี้โดยส่วนตัวพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็คิดว่าที่ทำแล้วรู้สึกสบายใจก็ดีครับ
อย่างเมื่อวานที่สัมภาษณ์ไปคือพี่พีเคบอกว่าตอนวันนี้มีเงินติดตัว700 บาทก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันแต่พยายามพูดเลยไม่มีใครเชื่อแล้วก็มีทางครอบครัวพี่หนุ่มแม่อะไรเงี้ยช่วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของเงิน
อันนี้ก็ใช่นะครับก็แต่ว่าพี่จะเป็นคนที่ไม่เข้าไปก้าวล่วงเรื่องของเขาอะครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของน้องพี่ก็แบบ ก็ได้แต่ให้กำลังใจห่างๆอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ก็คืออยากให้ทุกอย่างก็คือให้จบลงได้ดีได้เป็น
เขามี
เพราะคนเรามันก็ยังเป็นถึงแม้จะยังไงก็ตามก็ยังเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันได้พี่รู้สึกอย่างนั้นนะครับครับ
เขามีปรึกษาพี่หนุ่มไหมครับในวันที่แบบเหมือน เงินเหลือน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเราเห็นสัมภาษณ์เขาแล้วเราก็ยังตกใจอยู่พี่หนุ่ม
เขาเห็นนะแต่ว่าพี่ก็เขาก็ไปทางแม่นะครับทางคุณแม่แต่ตัวพี่เขาก็เขาไม่ได้มาอะไรเท่าไหร่เขาก็ได้แต่เราก็รู้ว่าเขาทุกข์นะครับ
อืม แล้วอย่างทางพี่มีเรียนนะคะที่ได้มีการเหมือนแบบพยายามออกมาปกป้องพี่พีเค บางกระแสก็บอกเหมือนแบบออกตัวแรงอันนี้เราเคยแบบให้คำแนะนำเขาทั้งคู่อย่างไรบ้างไหม
ก็พี่บอกเตือนน้องทั้งสองคนก็บอกว่าสงบสยบความเคลื่อนไหว ใช่ไหมครับยิ่งนิ่งก็ยิ่งจะเหมือนกับน้ำเนี่ยพอมันเป็นตะกอนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้ายิ่งนิ่งตะกอนหล่นเดี๋ยวสักวันน้ำก็ใส เนี่ยครับอันนี้ก็ได้แต่เตือนเขา
อย่างที่หนุ่มคิดว่าณวันนี้เรื่องทุกอย่างมันไปในทิศทางที่ดี
พี่ว่านะครับเพราะโดยส่วนตัวทุกครั้งเนี่ยเวลาพี่สวดมนต์นั่งสมาธิอันนี้ไม่ได้ว่านั่นตัวเองแต่ว่าทุกครั้งก็คือจะแผ่เมตตาให้ทุกคนให้เพื่อนทุกคนไม่ว่าเก่าใหม่ไม่ว่าอะไรก็คือให้ทุกคนหมดอยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็ให้มีเมตตาต่อกันเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวพี่มั่นใจว่าทุกอย่างจะดีพี่มั่นใจนะครับ
พี่หนุ่มคะตอนที่พี่มีเรียนเขาจะได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวอะค่ะอันนี้ได้มีการบอกพี่หนุ่มก่อนไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่าน้องพี่มีเรียนเขาโพสต์มาเองเลย
ครับ ครับผม ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีก็เดี๋ยวก็ทุกก็นั่นแหละครับก็พอเขาก็เห็นแล้วว่าเอ้ยมันโลกนี้มันไม่ง่ายนะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อย่างที่คิดอะไรเงี้ยครับแต่ก็บอกเขาแล้วว่าให้นิ่งนะต่อไปเนี้ยไม่เอาไม่พูดอะไรให้เงียบๆครับแล้วเดี๋ยวก็คงจะจบกันด้วยดี ก็บอกใช้หลักเมตตาเมตตาชนะทุกสิ่งครับ
แสดงว่าก็คือหลังจากที่โพสต์ไปเราก็มีการคุยกันในครอบครัวเหมือนกัน
ค่ะเขาก็บอกเอ้ยเราก็บอกไม่ <laughs> บอกให้ นั่นแหละครับ
คือจบลงอันนี้ขออนุญาตถาม คือมันอาจจะไม่มีในเรื่องของต้องฟ้องร้องกันหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
พี่ว่านะเอาโดยพี่เลยนะพี่ว่า ไม่
อืม
ครับพี่ว่าไม่
คิดว่าน่าทุกอย่างคือเป็น happy
ใช่ก็น่าจะคุยกันได้อะแล้วก็ไม่รู้ว่าเคยคุยกันมาก่อนเคยคุยกันเคยเที่ยวกันอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ว่า ไม่รู้ว่าพี่ก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรายังเมตตากันได้เนาะพูดนะจริงๆนะไม่ว่าใครก็ตามเมื่อก่อนพี่ก็มีไม่ชอบคนไม่ชอบคนเกลียดอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้แบบพอเราเมตตากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาไม่ว่าเขาจะเป็นมิตรเป็นศัตรูอะใจเราสบายพอใจเราสบายปุ๊บเราก็จะแก่แบบมีคุณภาพจะ60แล้วแต่ก็ยังนะก็ยังได้อย่างเงี้ยใช่
เมื่อวานนี้พอพี่พีเคเขาได้ทำงานเขาได้เล่า moment ยังไงให้เราฟังบ้างไหมเหมือนแบบกลับมาทำงานเป็นพิธีกรอีกครั้ง
เขา เขาก็ happy ขึ้นเขาก็แบบได้แสดงศักยภาพของเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ให้สติเขาก็บอกว่าเออก็ ทำให้ดีนะต่อไปเนี้ยแล้วก็นั่นแหละก็จะสอนเขาอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ สำคัญมากก็คือพี่ๆน้องๆเรื่องจริงอันนี้พี่จะบอกเขาเพราะว่าทุกคนเท่าที่พี่สัมผัสมาไม่ว่าจะอะไรอะเราข้างล่างข้างหลังเขาน่ารักทุกคนก็เลยบอกเขาเขาอาจจะเป็นคนแข็งๆไว้หน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นพี่มั่นใจ ค่ะ
อืมพี่เข็มเพชรหนูขออนุญาตถามความรู้สึกสักนิดนึงเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องของพี่พีเคอะค่ะมันก็จะมีทั้งคนในวงการบันเทิงเนาะออกมาทั้งแสดงความคิดเห็นแบบว่าในเรื่องนี้แล้วก็มีแบบว่าแสดงชัดเจนว่าเอ้ยฉันอยู่ข้างนี้ข้างนี้อะไรอย่างเงี้ยตัวส่วนตัวพี่เข็มเพชรรู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับพี่นะพี่ก็ พอเห็นปุ๊บเราก็ เข้าใจนะบางคนเขาก็ เขาเรียกอะไรล่ะ จะใช้ศัพท์ว่าไงดีอ่ะก็คือก็ต่างคนต่างความคิดต่างมุม
ต่างมุมมอง
อ่า
มองก็ต่างมุมมองแล้วเราก็แยกย้ายไปทำงานก็บอกเขาเงี้ยบอกน้องบอกเราแยกย้ายไปทำงานแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไร
อืม
อย่างเมื่อวานพี่จ๋าเขาก็เลือกที่จะเอาผลงานเป็นที่ตั้ง
อ่า เป็นที่
ใช่
ไม่ได้
ตั้ง
ใช่ใช่ครับน้องจ๋ากับน้องอั๋นเขาน่ารักเป็นน้องที่แบบสนิทกันมานานมากแล้วแล้วเขาก็เป็นคนน่ารักก็ขอบคุณเขาครับ
แบบมองเรื่องนี้ เราเชื่อว่าหลังจากนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆมีงานเข้ามา
อ่า
พี่บอกเขาแล้วว่าให้มีแต่สิ่งดีๆก็ให้นึกทำแต่สิ่งดีๆแล้วก็ บางอย่างก็ไม่ต้องพูดตามที่คิดแต่เขาจะเป็นคนเหมือนฝรั่งอะบางทีแต่ใจเขาดีนะครับแต่เขาจะบางทีพูดอะไรมันไม่ก็แต่ตอนนี้น่าจะมีสติแล้วนะครับ
โอเค
ได้ไหมครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณมาก